สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Red Faction นะครับ เอาละจากคลิปที่แล้วนะครับ EOS เขาต้องการตัวกิฟฟินนะ ไอคลิปที่แล้วผมไปเรียกว่ากิฟฟอนนะ จริงๆแล้วก็ชื่อกิฟฟินนะ แบบเป็นๆนะครับ เพื่อต้องการข้อมูลเกี่ยวกับโรคระบาดที่ชื่อ The Plague นะครับ หลังจากนี้ <coughs> เราต้องพาเขาไปหา EOS นะ <coughs> อาวุธเราก็มีอยู่แค่นี้นะปืนสั้นกับปืนลูกซองนะ โอเค เปิดประตูไป แล้วกิฟฟินไปไหนอะ อุ้ย มาได้ไงวะ เอ๊ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เอ้ย วิญญาณอะวิญญาณบอกว่า เราพาวิญญาณเข้ามาปะเนี่ย
Stay here. I'll wave us in.
<coughs> เอาเลยจ้ะ รอไป เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะจ๊ะ โอเค เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
You get me to Eos, Parker. I've got enough dirt on Ultor to bury 'em forever.
This guy's playing some angle, Parker. Don't let your guard down.
โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูนี้ก่อนนะ ขึ้นบันไดไปนะ
You're dead!
เอาละเราได้ระเบิดมือมานะครับ แล้วก็มี เป็น submachine gun นะ มันมีการยิงแบบ2แบบนะ แบบแรกก็คือ แบบกระสุนธรรมดานะ แล้วก็อีกแบบนึงเป็นกระสุน 5.56 นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะต้องเปิด ไหนวะ กดสวิตช์นะ โอเค เดี๋ยวเราไป ทางด้านนี้แล้วกัน
Stop right there!
Please, leave me alone.
โอเค อันนี้อะไรเนาะ
You're in the bot repair shops now, Parker. Eos' squad should meet you soon.
อันนี้มันเป็นในห้องซ่อมบอทนะ ห้องซ่อมหุ่นยนต์นั่นเองนะ ไปทางไหนต่อ เป็นเวิร์กช็อป
Wait! I'm on your side! I'm on your side!
เฮ้ย ปืนนี้มันต้องยิงระยะใกล้นะ
Protest this, miner! Over here! Hey! Leave me alone!
มาเอาปืนนี้ดีกว่า ยิงระยะไกลนะ แต่ว่ามันกระสุนไม่ค่อยมีเลย เอาปืนนี้ไปก่อน ใช้ไปก่อน
Please, leave me alone!
โอเคเดี๋ยวกดเรียกลิฟต์ตรงนี้นะ
Try it, miner.
ออกมา
Hey! Ah!
โอเคขึ้นปะ
Where's my backup? Oh!
โอเคเราได้ ถังเชื้อเพลิงมานะโอเคเดี๋ยวอันนี้จะเป็นเปิด access door แล้วกัน แล้วก็กด โอเคแล้วก็ลงไปนะครับ เพื่อเปิดทางนั่นเองนะ โอเคไป เดี๋ยวกิฟฟินเขาก็ตามเรามาเองอะ โอเคกิฟฟินมาเดี๋ยว
Ultor's been causing the plague, some sort of experiment. It's all Capek's fault. He's the head of Ultor's science and medical labs on Mars. I'll tell Eos all about it.
โอเคเดี๋ยว เขาก็จะบอกเรื่องทั้งหมดให้กับ EOS นะไป
Die, miner!
โอ้ยโอ้โหอยู่ข้างหน้าดักรอเลยเหรอ โอ้ย โอเคตรงนี้เป็นประตูเมนดอร์นะลองเปิดดู โอเคน่าจะเปิดได้อยู่
Better run, miner!
ย่อย
Oh! Attack! Attack!
ปืนนี้มัน <laughs> ต้องปืนยิงต้องยิงระยะใกล้อย่างเดียวอะ ยิงระยะไกลแล้วมันแบบ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลย ต้องใช้อีกปืนหนึ่งนะซึ่ง กระสุนก็ยังไม่มีนะ เรากิฟฟินไปไหนอะ กิฟฟิน
Follow me. There's a hidden door over here.
โอเคเหมือนมีประตูลับอยู่นะโอ้โหนี่เหรอ
There's a checkpoint ahead. I'll wave us through.
โอเคตรงข้างหน้ามี checkpoint นะเดี๋ยวกิฟฟินจะออกไป ล่อนะ เอาอุ้ยตายแล้วโดนยิงโอ้
Give up, miner.
เป็นไร ไหมเนี่ย
Looks like you'll have to blast through.
โอเคดูเหมือนว่าเราจะต้อง จัดการกับป้อมปืนก่อน นี่อ่ะ แปะครับ
Better run, miner.
มา โอเคเรียบร้อยอ้าวเฮ้ย ต้องระเบิดอีกนะ ปึ้ม โอเคกระโดดเข้าไปเลย โอเคเก็บโล่ปราบจลาจลมานะ โอเคเดี๋ยวเราปิดระบบการทำงานของป้อมปืนก่อน โอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูให้กิฟฟินเข้ามานะ โอเค
The launch bay is just down this elevator.
เอาละเดี๋ยวเราลงไปนะ โอ้ย
Hurry! Head for the fighter!
เฮ้ย เฮ้ยโอ้มันเล่นจรวดแล้ว
Oh!
อุ้ยเอามาเขาขโมยยาเลยกัน มา โอเคเดี๋ยว เอาจอดไม่ได้นะว่าจะเอากระสุนสักหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบินขึ้นไปเลยแล้วกัน ตรงนี้
We can't get out here.
เอาละเดี๋ยวเราจะต้องพากิฟฟินไปหา EOS นะ <coughs> วันนี้มีอะไรวะเนี่ยโอ้มีป้อม แต่มีป้ายสำหรับซ้อมยิงด้วยนะ มาเจอกับเครื่องบินรบลุงตู่หน่อย <laughs> มานี่ มาเครื่องบินรบลุงตู่สู้เขา โอ้ยภาษีของพวกกูใช้คุ้ม นั่นเนี่ย ไปอ่อย นี่โอ้โหนี่มา โอ้ย บึ้ม บึ้มบึ้มไม่หวั่นครับไม่หวั่น มาเต็มมาเยอะมากเลย โอเคพัง <laughs> ใครมีประกันฉันไม่จ่าย ไปเคลียร์กันเอาเองครับกับลุงตู่ เอาละ อ๋อ
Area before.
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ทางก่อน เคลียร์ทางแถวนี้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะลงจอดนะ หมดหรือยัง โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง
We can't get out here.
มีเหรอ ไหนอะ โอเค เคลียร์หมดแล้ว ไป ลุยกันต่อ เอาละเราก็มาอยู่กันที่ไหนวะเนี่ย
This is Ultor's main trash disposal facility, Parker.
อันนี้เป็น
I can't see a...
สถานที่ กำจัดขยะ
That's an Ultor personnel suppression combot.
หลักของอัลทอร์นะ
I didn't know they had any on Mars.
เหมือนเฮนดิกส์จะมองไม่เห็นกลุ่มของโอไลออนบนจอมอนิเตอร์นะ กิฟฟินไปไหน กิฟฟิน กิฟฟินไปไหนอะ ตายหาแล้ว โอ้ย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  พี่ โอ้ใจเย็นพี่ โอ้โห พี่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นหุ่น Ultor Personnel Suppression ไอ้ คอมบอทนะ โอ้ย แม่คุณ โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนดูก่อน มีอะไรบ้างวะ โอเค มีจรวดให้นะ แหลมแหลมแหลมแล้ว แหลมแหลม เคมี โอเค ได้ปืน มาแล้ว เอาแล้ว ได้ปืนกระสุนปืนมาแล้ว เอาละ มาพร้อมรบ มาอยู่ไหนมันก็มา เอาพร้อมรบแล้วอ่ะเข้ามา มาอยู่ไหน อยู่ไหน ตุ้ม
There's a disposal pit at the lowest point of this level. Try to lure the bot out onto the pit's cover.
ดูเหมือนว่าจะม
Then open the doors from the control.
ีหลุมกำจัดขยะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะต้องล่อหุ่นไปที่หลุมนะ แล้วเปิดประตูที่หลุมตรงห้องควบคุมนะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย โอ้ย มา เดี๋ยวต้องล่อมันไปนะ อ่อยอ่อยเจ็บเจ็บ มาเข้ามา มาเร็ว โอ้โหอ่อยอ่อยอ่อย อ่อยกดพี่ ไม่หุ่น ไม่หุ่นมันวะ เดี๋ยว ต้องล่อมันมาให้ได้ มาเข้ามา มาเข้ามาเข้ามา ล่อมันมาล่อมันมา ปึ้มมาล่อมาเร็วเร็วเร็ว ปึ้มมาละ เตะเตะเตะ เฮ้ย เปิดประตูนั่นแหละโอ้ยหย่อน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 เข้าไปเลยนั่นแหละ ลงไปดิมึงลงไป นั่นแหละเรียบร้อย หุ่นพังเรียบร้อยแล้วนะ
Yeah, Parker, great job. You can pose for pictures later. We gotta keep moving.
เดี๋ยวหลังจากนี้เรา
Shut up, Weasel. If Eos didn't want you, you'd be dead by now.
เอ๊ะเหมือน <coughs> มี
I'll decide when it's time to go.
NPC อยู่ข้างๆนะ <coughs>
Okay, let's go. Hoof it. I'm not carrying your sorry butt anymore.
โอเคเดี๋ยวจะพากิฟฟอนไปหา EOS นะ
Parker, Griffin, over here.
โอเคเพื่อนมา
We're here to take Griffin to Eos.
รับแล้ว
Thank
Thank God.
God.
Well, whatever. Let's get moving before security shows up. <laughs> Not you, Parker. Just the weasel here.
อ้าว ไม่ให้เราไปอีก
Eos will contact you.
อีโอสเขาต้องการที่จะติดต่อกับเราต่อนะเห็นแล้ว อะไรอ่ะเขาอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
Well, thanks, Parker, and good luck.
ไม่ยอมนะหนูไม่ยอมอ่ะ <laughs> อยากกลับบ้าน
And hey, don't you start calling me Weasel, too.
แล้วอ่ะ
Great. Screwed again.
เดี๋ยวอีโอสเขาติดต่อมานะ โอ้โหมึงลงไปอย่างรวดเร็วมาก <laughs> ลิฟต์อะไรวะ เดี๋ยวสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนแล้วกัน
Parker, you're not far from Ultor's Science and Medical Labs.
อีโอสเขาบอกว่าเราอยู่ไม่ไกลจากห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และการแพทย์ของอัลตอนนะ
The labs are heavily guarded, and Capek is a very nasty creature.
เฮนดริกส์เขาก็ บอกว่าห้องแลบ
There's a vent that leads to the lab,
นั้นมีการคุ้มกัน อย่างแน่นหนานะและคนที่ชื่อคา
but you're not going to like it.
เปกซ์นะครับ
It's inside the disposal pit.
เป็นตัวประหลาดที่น่า
There's an access ladder that leads down to it.
เกลียดนะ มีช่องระบายอากาศที่นำไปสู่ห้องทดลองนะมันจะอยู่ข้างในหลุมกำจัดขยะ ซึ่งมีบันไดลงไปอยู่นะ เดี๋ยว เราค่อยลงไปก็ได้ เก็บอาวุธให้หมดก่อน เฮ้ย โอ้ย ไอ้นี่มันหุ่นตัวเดียวกันกับไอ้ในห้องซ่อมหุ่นปะวะ เดี๋ยวสำรวจให้ครบๆแถวนี้ก่อน มีหุ่นด้วย เของพยาบาลหน่อย มี sniper ด้วย ขอพยาบาลหน่อย นี่แน่ โอเคอาจเจอแล้วพยาบาลป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ โอ้ย อยู่กัดมือ โอเคเดี๋ยวไปทางด้านนี้กันเขาบอกว่ามันมีหลุมมีบันไดอยู่นะ มันถูกปิดไปอยู่นั่นเอง โอเค โอเคเปิดประตู บันไดอยู่ตรงนี้นะ แกลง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 นั่นแหละ แล้วก็มุดท่อลงไปเลย
You're somewhere above the med labs now, Parker.
เหมือนเราอยู่ที่ไหนสักแห่งเหนือห้องทดลองการแพทย์นะ เดี๋ยวหาจุดเงียบๆเพื่อลงมาจากช่องอากาศนะ โอเค ไป ตรงไหนวะ
Try to pick a quiet spot to come down out of the vent.
เราต้องหาจุดที่เงียบๆนะ ไม่ให้มันเห็นนะ ไม่ให้มันรู้
Oh, he's fading fast. I better get a doctor.
โอเค นี่เรา สวัสดีครับ คนไข้ โอ้โห เตรียมขึ้น เมนใช่ไหม
You'll need a lab coat, or you'll have every guard in here down on you.
เดี๋ยวเราต้องหาเสื้อโค้ทนะ ชุดกาวของแพทย์นั่นเองนะ โอเค
Don't count on that disguise too much, though.
โอเค
Anyone who gets a good look at you could recognize you.
เราใส่เสื้อกาวแลบแล้วนะ แล้วก็เราจะต้องเข้าไปข้างในนะ เพราะข้างในนั้นมันมีหน่วยคอฟอของลุงตู่เต็มไปหมดนะ ไปทางไหนมาวะเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ย ห้องบันทึกผู้ป่วยบอกว่า register here
Parker, Griffin's told us a lot more than we ever wanted to know about the plague. You have to grab Capek. He's the key to the whole thing.
โอเค กิฟฟินได้บอก ข้อมูลแก่ EOS นะ
Don't kill him.
เกี่ยวกับโรค
Hundreds of miners' lives depend on it.
ระบาด The Plague นะ ครับ เราต้องไปจับตัวคาเป็กนะ เพราะเขาคือกุญแจสำคัญของเรื่องนี้นะ ต้องจับเป็นนะครับ เพราะมีคนงานเหมืองหลายชีวิตที่ต้องพึ่งพามันนะครับ คาเป็กเขาจะอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์เลยห้องทดลองทางการแพทย์ไปนะ เป็นห้องน้ำนะ
Capek will be in the science labs, past the med labs.
คาเป็กจะอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์เลยห้องทดลองทางการแพทย์ไปนะ
Actually, compared to just a year ago, our failure rate is much lower.
I know, but the wasted resources still bother me.
You're late. The organs are already on the specimen ward. Take them to the labs right away.
พอดีผมไม่ใช่หมอครับ ผมเป็นไอ้นี่ครับ ไอ้สัปเหร่อครับ <laughs> สัปเหร่อทำศพครับ โทษทีแค่ผ่านมาเฉย ไปทางด้านนี้นะมั้ง ที่อันนี้ก็จะเป็น security checkpoint นะ วาย เซฟก่อนดีกว่าวะ รปภเดินวุ่นเดินว่อนเลย อันนี้ต้องเซฟบ่อยๆ
You're Parker!
เวรแล้วมันรู้แล้ว เอ้ย ไปดิครับ วิ่งครับ โกยครับ โกยครับ โกยอย่างเดียวครับ เอ้ย โกยอย่างเดียวครับ โกยอย่างเดียวครับ โอ้ย โกยครับ โกย
Cover me!
โอ้ยมา
Shoot, I'm unarmed! Move in! Don't shoot, I'm unarmed!
โอ้ย กระสุนจะหมดแล้วเพ่
Parker, I've been studying the lab's security system.
โอเค ตอนนี้เฮนดิเขากำลังดูระบบรักษาความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการนะ มีประตูรักษาความปลอดภัยที่ต้องผ่านเพื่อไปยังห้องทดลองของคาเปกนะ ในแอดมินห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เขาจะมีรหัสผ่านนะ คือซึ่งห้องทำงานของเขามันจะอยู่ตรงกลางอาคารนะ เสียก่อน ไหนวะ ห้องแอดมินเหรอ
The OR is up this ramp.
OR
I'm sorry, Doctor. The administrator is very busy.
เหมือนแอดมินเขากำลังยุ่งอยู่นะ แต่ผม
Call security now!
Don't shoot, I'm unarmed!
Security breach in science labs. Additional units requested.
โอ้ยกระสุนแม่คุณ ยิงเข้าปะยิงเข้าปะ ทำไมมันอึดขนาดนี้วะ โอ้โห กระสุนไม่เหลือแล้ว
Security breach in science labs. Additional units requested.
กระสุน ขอกระสุนด้วย ฮะขอรหัสผ่านด้วย ไม่ให้ใช่ไหม ยิงทิ้งเลย โอเค กดนะครับ คีย์การ์ดนะ โอเค ลงไปนะ
Doctor, you can't go in there. Security! We need help now!
โอ้ยคุณพี่หลีกไปเด้เอ้าทำไมหลีกยิงเลยแล้วกัน
No!
Stand still and die like a man!
Security breach in science labs. Additional units requested.
โอเคขอกระสุนด้วย นั่นแหละขอกระสุนแค่นั้นแหละไปกันต่อ ยักไหลเราไปต่อ โอเคไปทางด้านนี้นะ
You're that.
โอเคไป โอเคลงลิฟต์ไปเลยนะ ยักไหลแล้วไปต่อ
Just you and me.
มา
Rebel scum!
โอ้โหกระสุน
Stand still and die like a man. Wait, I'm on your side.
โอ้โหทำไมมันอึดขนาดนี้วะ โอ้โห
Parker, how nice to see you.
<laughs> ง่ายดีเลย
I must thank
ตอนนี้เราเจอกับคาเป็กแล้วนะ
Diversion. It has made my work so much easier.
What's that mean, you half-human freak?
These troubles have given me the perfect excuse to accelerate my experiments. Who will notice a few more vanished miners in all this
เหมือน
confusion?
คาเป็กเขาจับคนงานเหมืองนะมาทดลองกับโรคระบาด
To hell with orders. Die, Capek.
The Plague นะครับ ที่เขาสร้างขึ้นมานะ โอ้ยนี่
Congratulations, Parker. You were the first to see my nanotech shield in action.
โอ้ย ฆ่า ชีวิตคนงานเหมืองไปหลายร้อยเลยนะ เพราะการทดลองของเขา
Now I must return to my work.
นะ
Enjoy what little time you have left, you and your friends.
แล้วตอน ยิงมันมีโล่ พลังงานด้วยนะ ซึ่งยิงไม่เข้านั่นเอง ยิงซ้ำครับ ยิงซ้ำ เอือเอือ ไม่โดน ไม่สะกิด ไม่ระคาย
Please, leave me alone.
โอเค ตามไล่คาเป็กมันนี่แหละ ไป เข้า airlock นะ แล้วก็ โอเค เปลี่ยนชุด เอาละ เก็บกระสุน sniper ก็ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว โอเค มีแค่ลูกซองนะ ไป โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ